เสน สินรินทร์ สเตชั่น อะไรนะ
สวงสุดาสุทธินา
ครับ
มาจากโคราช
ครับ
ก็ติดตามลุงพลมาตั้งแต่อยู่กกอก
ครับผม
ตั้งแต่บ้านลุงยังไม่มีฝา แล้วก็ จนกระทั่งมีฝา
ครับ
แล้วก็มีความเจริญงอกงามมาเรื่อยๆ จนสร้างปู่ที่นั่น ก็ติดตามมาทั้งทุกสุข
อืม
ก็ดูลุงมาตลอด แล้วก็มานึกเสียใจตรงที่ว่า คนคนหนึ่งดีทำไมถูกคนกลั่นแกล้งและถูกเขาทำลาย ลุงไม่พอก็จะทำลายองค์ปู่ที่เราศรัทธา เป็นคนอีสานเนาะ
ครับ
เราศรัทธามาตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับ
ความรู้สึกว่า ปู่เราจะไปอยู่ที่ไหน ไปวัดไหนใครก็ไม่เอา ลุงก็วิ่งหาที่แล้วก็มองดูว่าขอให้ได้ที่ตรงไหนตรงไหนก็ไม่ได้สักที จนว่ามาเจอตรงจำปาดงเนี่ย
ครับ
แล้ว ลุงก็เอาปู่พามา คืนนั้นทั้งคืนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงปู่มาที่นี่ประมาณตีหนึ่งเกือบตีสอง
ครับ
ดูแล้วก็รุ่นมาตลอดว่า จะมีอันตรายไหม รถจะพาขึ้นพาลงอย่างไร แล้วองค์ปู่ก็ใหญ่ในสายไฟก็เยอะ
ครับ
รุ่นนะก็คือตรงสายไฟ
ครับ
จนว่าปู่มาถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็เป็นความยินดี พอลุงเริ่มสร้างทุกอย่างขึ้นมา ตั้งแต่มีกระท่อมน้อยๆ ตอนที่ยังไม่ทำครัวกลาง แล้วก็มาไถที่ไถอะไร
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแหละ ตามที่ว่า ตามภาษาที่พูดตรงว่าตัวฉันคือคนโคราช
ครับ ครับ
ก็คือดีใจที่ว่า มาถึงก็น้ำตาร่วงเห็นความสำเร็จของลุงและก็ของปู่ คิดว่าเมื่อทุกอย่างดีแล้วลุงก็จะดี
อือฮึครับ
แต่มารก็มาก ถ้าลุงไม่ดีจริง ไม่เป็นคนดี แล้วลุงจะสร้างนาคราชได้ยังไง เพราะนาคราชน่ะ
ครับ
ท่านมีฤทธิ์มีอำนาจ มีความแรงในตัว
ครับ
นอกจากคนที่มีบุญ บุญไม่ใช่บุญแค่ชาตินี้
อือฮึ
มันเป็นทั้งบุญเก่า และก็กรรมเก่าที่ ลุงก็อาจจะเผชิญอยู่
ครับ
แต่มารมันก็ต้องแพ้ดังคำของพระพุทธองค์ว่า เมื่อไม่มีมารบารมีไม่เกิด
ครับ
พุทธองค์ท่านก็ยังเจอพญามาร นับภาษาอะไรกับลุงเนาะ
ครับ
ลุงเป็นแค่มนุษย์ แต่ลุงก็มีจิตใจที่ดีไง ตัวจริงกับในรูปที่เราดูอยู่ใน YouTube อ่ะ ต่างกัน
อือฮึ
หน้าตาลุงอ่ะสดใส
ครับ
ก็อยากจะ ขอให้คนที่เกลียดลุงอ่ะ กลับเป็นคนดีได้ไหม อย่าทำร้ายลุงอีกเลยกับป้าแตน
ครับ
ขอให้เขามีความสุขไปในครอบครัวของเขาบ้าง เพราะ FC ทั่วโลกน่ะ ก็มอง ไม่ใช่เขาไม่รู้ เขาดูอยู่นะว่า ทุกอย่างเคลื่อนไปเนี่ย ถ้าลองว่าไม่ดีคงทำไม่ได้
ครับ
ก็คุณน่ะจะด่าจะว่า ลุงกับป้าอะไรนักหนา <coughs> โดนที่สุดก็คือลุ
อือฮึ
งพลน่ะโดนมาก
ครับ
แล้วอย่างคนที่เข้ามาอยู่กับลุงน่ะขอหัวใจจริงๆหัวใจที่บริสุทธิ์เหมือน FC อ่ะ
ครับ
อยากให้รักลุงจริงๆไม่ใช่รักเพียงเปลือกนอก หวังมาแค่เอาผลประโยชน์ตน
ครับ
พอ ไม่สมหวังก็มาด่ามาท่อลุง ลุงมีเหตุผลเพียงพอป้ามีเหตุผลเพียงพอที่ว่า คนที่ออกไปอ่ะคุณทำอะไรอยู่รู้แก่ใจตัวเอง
ครับ
คนทั้งโลกไม่รู้แต่คุณก็รู้ว่าคุณทำอะไรผิดจริงไหมถ้าดีจริงก็คงอยู่กับปู่ได้ ยังถึงความวันสำเร็จเนี่ยที่เราได้บวงสรวงกันใหญ่โต ทุกคนมาที่นี่มาด้วยหัวใจดวงเดียวกัน เป็นพลัง ที่เรารวมกัน เหมือนมดน่ะ
ครับ
สร้างรังใหญ่ ค่อยสร้างค่อยสร้างไปแล้วมันก็ใหญ่โตของมันมีโพรงที่ใหญ่โตมีอาหารเก็บกินต่อไปที่นี่มันก็เลยให้เขาไป300 บาทขอบคุณที่เขามาส่งเรา
ครับ
มาถึงก็เขาบวงสรวงพระพรหมพอดี
อ๋อ
ค่ะ ก็เป็นความ ดีใจ แล้วก็ได้มาสู่จุดหมายปลายทางแล้วก็บอกปู่ว่า ขอให้ปู่เนี่ย ช่วยเหลือคนที่รักลุง แล้วก็ศรัทธาปู่ ไม่ว่าจะอุปสรรคใดๆให้ปู่ปัดป้องให้ไปให้สำเร็จ เหมือนที่ปู่น่ะ ปกป้องลุงพลป้าแต๋น
ครับ
ค่ะ ก็เป็นความดีใจเนาะ ดีใจที่ลุงอ่ะมีคนช่วยมากมาย แล้วก็ประสานเป็นน้ำใจ ถ้าเราไม่มีพลังร่วมกันไม่มีความสามัคคีเราจะไปไม่ได้
ครับ
ถ้าแตกแยกที่ไหนก็พัง แต่ที่เนี่ยมีความสามัคคีเชื่อว่าวันข้างหน้า มันจะดีกว่านี้ สักวันหนึ่ง คนทั่วโลกจะรู้ว่าลุงไม่ได้ทำพิษอะไรเลย เหมือนที่ ฉันเข้าใจ
ครับ
ความรู้สึกตัวเองแล้วก็เข้าใจ ว่าคนทุกเวลาที่ลุงฟาดน่ะเพราะลุงอ่ะเก็บกดมานาน
ครับ
แกไม่พูดมา 2-3 ปีเนี่ย บางคนจะทนได้ไหมทนไม่ได้
อือฮึ
บางคนอาจจะฆ่าตัวตายไปแล้ว ว่าเจอขนาดนี้ทำไมจะไหว
ครับ
แต่ลุงน่ะเอาพุทธคุณเข้ามาคุ้ม สวดมนต์ไหว้พระใจสูงก็เลยผ่านพ้นอุปสรรควิกฤตทั้งหลายทั้งปวงไง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าสู่ไปจนถึงที่สุด
ครับ
เชื่อว่าความจริงต้องปรากฏ ใครที่คิดทรยศหรือทำลายลุงอ่ะ ถือว่ามันเป็นกรรมต่อกันก็ชดใช้นี่ลุงก็ใช่เขาจะหมดละ
ครับ
ฝนพายุมาแรง มืด แต่สักวันเมื่อฝนไปพายุไปท้องฟ้าก็ต้องสดใสและสว่าง ฉันเชื่อของฉันอย่างนั้น ก็เหมือนกับชะตาลุงอ่ะ ลุงผ่านมา3 ปี ปีนี้เป็นปีกระต่ายทอง
ครับ
ลุงต้องดี และลุงก็ต้องสำเร็จในสิ่งที่ลุงคิดหวังไว้ ลุงต้องชนะ ชนะทุกอย่างแม้แต่จิตใจของคน คนที่ไปจากลุงน่ะ ให้รู้ว่าคุณคิดผิด ที่คุณทำลายลุงแล้วคุณก็ เสียผลประโยชน์รายได้ เลี้ยงครอบครัวตัวเองถ้าอยู่กับลุงชีวิตก็จะดีขึ้น ออกไปก็ออกไปดีๆเถอะอย่าไปด่าแกเลยสงสารแก บางทีดูไปร้องไห้ไปนะ
อือฮึ
<laughs> อะไรกันนะกันนะทำไม
อืม
ลูกผู้ชายคนหนึ่งยิ่งไปฟังเพลงที่เขาร้องมาเนาะที่ว่า เกี่ยวกับชีวิตคนสกลนคร
อืม
ที่ต้องย้ายรกราก
ครับ
สร้างบ้านสร้างเมือง จนกว่าว่าจะมีที่อยู่ถาวรมันไม่เปรียบปานอะไรเหมือนชีวิตลุงพลเลย ที่ระหกระเหิน
อืม
พาทุกคน ย้ายถิ่นฐานมาจนมาถึงจำปาดง
ครับ
ฉันว่าของฉันเนี่ยฉันมาฟังเพลงนั้นแล้วฉันซึ้งมากเลย คิดว่า เดี๋ยวมีโอกาส มาก็จะพาญาติธรรมมากราบปู่
อืม
เพราะว่าได้มาสกลนครหลายหนแล้ว แต่ยังไม่ได้มาแถวนี้เอง มาไหว้พระธาตุมาไหว้ตามวัดตามวา คือเดิน ทางไหว้ บุญกุศล
ครับ
ก็อยากให้ FC ทั่วโลกอ่ะ เป็นพลังให้ลุงตลอดไปเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าตลอดไป
อืม
เราไม่มีสิ่งใดให้เนาะนอกจากกำลังใจแล้วก็คำอวยพร ถือว่าวันนี้เป็นวันใหม่
ครับ
ปีใหม่ของลุงกับป้าลุงพลป้าแต๋น มันก็จะมีแต่ความเจริญงอกงาม เนี่ยตามประเพณีจริงๆอ่ะ เขาเปิดเวลา เหมือนเมื่อคืนอ่ะคือเป็นเวลาที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
เป็นเวลาที่ เย็นสงบ แม้แต่พระพายก็ยังเป็นใจ ท่านจะไม่รบกวน
อือฮึ
ท่านก็เมตตาฟ้าดินท่านก็เมตตา คนคิดดีทำดีฉันว่าก็ต้องได้ดี
ครับ
แต่ถ้าคนคิดไม่ดี ก็ให้เขาระวัง กรรมที่เขาสร้างนั่นแหละ ช้าเร็วไม่ต้องรอชาติหน้าเพราะทุกวันเนี่ยกรรมมันติดจรวดมา เหมือนเราใช้โทรศัพท์สมัยใหม่อ่ะ มันมีหลายจีมันก็ต้องเจอแต่แล้วใครจะเจอแบบไหน
ครับ
ตามวาระกรรมของเขา ก็อยากให้ทุกคนรักกัน สมัยก่อนเนาะเห็น ยูทูบเบอร์มากมายรักกัน เราก็ดีใจดูทุกช่องแต่ช่องไหนที่ว่าลุงไม่ดีป้าไม่ดี ก็ขอโทษจำเป็นต้องกดออก เพราะเราก็ไม่ปลื้ม แต่เขา อาจจะมีเหตุผลส่วนตัว
ครับ
เราก็ไม่ว่าเขา ก็แล้วแต่ไป แต่ก็ให้เขารู้ว่า ลุงทำสำเร็จแล้ว เขาจะ เลิกด่าลุงหรือยัง เท่านั้นเองแหละ
อืม
ฝากให้เขาคิดไงว่าสำเร็จแล้ว
อืม
ส่วนที่คนที่เคยช่วย ก็อยากให้เขาสาธุ จะน้อยจะมากให้เขาสาธุเอา บุญก็ต้องถึงเขา
ครับ
ค่ะถึงเขาไม่ได้มาก็ให้เขาสาธุเอา เพราะก็รักทุกๆคน เราก็เสียใจเนาะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะมันเป็นอะไรแต่มันคงเป็นฟ้าลิขิตเลยก็ว่าเป็นที่ว่าปู่ ถึงเวลาแล้วมั้งว่าปู่เขาคงจะรู้ว่าใครเป็นใคร ใครทำอะไรคิดอะไรอยู่ ในสถานที่ของท่านวังของท่าน ท่านก็จะใช้หางของท่านปัดป้องไป พญานาคน่ะไม่ธรรมดาถ้าใครสื่อสารถึงท่านได้จะรู้เลยว่าท่านมีอำนาจ
ครับ
อย่างฉันน่ะก็พอจะรู้ สัมผัสได้ ขอบคุณที่ปู่พามาที่นี่
ครับ
แล้วก็ศรัทธา คำอธิษฐานขอพรแต่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์เนี่ย ฉันว่านะ ใครที่มีอุปสรรคมากมาย อะไรก็แล้วแต่ มาขอพรท่าน
ครับ
ทุกคนที่เจออุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอ ก็จะเป็นที่ที่หนึ่ง ที่มีชื่อเสียงอยู่ในเขตสกลนคร ดีใจแทนคนสกลนครเขาต้อนรับลุงพล ทั้งหมู่บ้าน มีกำนันมีอบตเนี่ย ซึ่งเรามองแล้วมัน ไม่เหมือนที่กกอก
ครับ
ตรงนั้นไม่มีใครดูแลลุงเลย
อืม อือฮึ
แต่ที่นี่มีคนดูแลแล้วก็เหมือนมีคนปกป้อง สิ่งนี้เข้ามาอยู่ใน ถิ่นฐานแถบนี้เขาก็เอามือมาโอบมาอุ้ม
ครับ
รองรับแล้วก็ปกป้องไม่ให้ใครมาทำลายคนของเขา ตรงเนี้ยที่ฉันดีใจ แล้วก็สบายใจละ เมื่อมีคนดูแลลุงเนาะ
ครับ
เราสบายใจเราดีใจ ยิ่งเห็นเมื่อคืนเนี่ย ก็ดีใจมากตอนเช้าก็ยิ่งดีใจมาก แต่เมื่อคืนน่ะ มีการรำถวายทุกคนเต็มใจรำถวายปู่ และทุกคนมีความสุข ทุกคนกลับไปก็ต้องโชคดีเมื่อโชคดีเขาก็ต้องกลับมาหาปู่อีก
ครับ
มาไหว้ปู่อีกว่าขอพรตรงนี้ขอให้สถานที่ของลุงพล วังปู่ปาริจิต และองค์ปู่ยศสุวรรณ ภูมิที่ภูมิทางเปิดทิศเปิดทางขององค์พ่อพระพรหมสีหน้าแปดกรน่ะช่วยเหลือ ให้ ลุงพลป้าแตนเจริญ แล้วก็ขอให้ตรงเนี้ย เป็นแลนด์มาร์คหรือจะเป็นมูลนิธิ ก็ดีขอให้เจริญเจริญ ให้มีผู้คนมามากมายแล้วก็ขอพรองค์ปู่ศรีสุโธนาคราชและแม่ย่าปทุมมาทุกสายบารมี และปู่อือลือที่อยู่ระหว่างกำกลางก็ขอให้ช่วยประคับประคององค์ปู่ พาลูกหลานไปถึงชัยและถึงเส้นทาง ถึงทางที่ทุกคนพึงปรารถนา ใครมาสู่แดนแห่งนี้ แต่ฉันจะเรียกเป็นแดนธรรมตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
ว่าลุงจะกำลังสร้างแดนธรรม
อืม
พานำพา เขาเรียก ยูทูบเบอร์ แล้วก็ทุกคน FC มีธรรมะ มีจิตใจที่ดี ขัดเกลา มีเสียงสวดมนต์ ถ้าตรงนี้ได้สวดมนต์ทุกวัน จะดีมากๆ ก็ขอให้เจริญเจริญเด้อ สาธุ สาธุ
ครับ สาธุ สาธุ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่ได้พูดแทนใจ FC ของพี่น้องทั่วมุมโลกเลยนะครับ กับหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลุงพลป้าแต๋นนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชได้หล่อหลอมรวมน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้อง FC ผู้รักและศรัทธานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญบารมีขององค์ปู่ปาริจิต จะได้คุ้มครองทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญไร้โรคาพยาธิพบความรัก ความก้าวหน้าในชีวิตหน้าที่การงานตลอดไป ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ครับ นี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับที่คุณแม่สวงสุดานะครับ ท่านได้มีโอกาสเดินทางมาในงานฉลององค์พ่อปู่เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2556 นะครับ ในครั้งแรกที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าด้วยวลีด้วยถ้อยคำต่างๆ ที่ได้พูดแทนใจกับพี่น้อง FC จากทั่วมุมโลกนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตได้นำคำพูดของแม่สวงสุดานะครับ ได้มารีรันให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งเป็นคำพูดที่พูดแล้วเนี่ยแทนใจพี่น้อง FC พูดแล้วซึ้งใจนะกับคำพูดของแม่สวงสุดาจากโคราช ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
ด้วยชัยยะ ชัยยะ ชัยยะ ให้ชนะหมู่มารทั้งปวงด้วยเถิด
เสน สินรินทร์ สเตชัน